สวัสดีค่ะเด็กๆ Hello Hello ครูพิกุลอยู่นี่ค่ะ เด็กๆขาเห็นไหมคะ ต้นไม้เมื่อมันอยู่รวมกันเยอะๆ มันก็จะเป็นป่าไม้ ทีนี้ป่าไม้ก็จะเป็นอะไรล่ะคะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆนะคะ ดูสิมีทั้ง สิงโต กระต่าย ยีราฟนะคะ อาศัยอยู่ในป่าทั้งนั้นนะคะ สัตว์พวกนี้ล้วนแต่ อาศัยพึ่งพาป่าไม้ทั้งนั้นเลย เป็นที่หลบแดดหลบฝน เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นที่หาอาหารของสัตว์ป่าเหล่านี้ ทีนี้เราก็ต้องมาช่วยกันอนุรักษ์ดูแลรักษาป่าให้อยู่ไปนานๆนะคะ การอนุรักษ์ดูแลป่า เราต้องไม่ตัดไม้ทำลายป่า ไม่เผาป่า เพราะว่าถ้าเราเผาป่าไม้ สัตว์ป่าต่างๆก็ได้รับความเดือดร้อน ไม่มีที่อยู่อาศัย ต้นไม้ก็จะตายหมด เวลาฝนตกลงมา ก็ไม่มีต้นไม้คอยกั้นน้ำไว้ คอยกักเก็บน้ำไว้ ทำให้น้ำไหลทะลักลงมาสู่บ้านเรือนของประชาชน ทำให้บ้านเรือนเสียหาย เด็กๆรู้วิธีการอนุรักษ์ป่าไม้แล้วใช่ไหมคะ คุณครูหวังว่าเมื่อเด็กๆโตขึ้น เด็กๆจะช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้ของเรานะคะ งานวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนำตัวเลขที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5และก็เลข6ลงมาใส่ในกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างของรูปภาพนะคะ ให้เด็กๆใส่ตัวเลขลงไปเรียงลำดับเหตุการณ์ การเจริญเติบโตของต้นข้าวโพดค่ะ ตั้งแต่1ถึง6เลยนะคะ จากนั้นถ่ายรูปส่งมาให้ครูพิกุลกับคุณครูนกช่วยกันตรวจนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ